สั่งทำไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วปรากฏว่าเพิ่งได้เมื่อวานนี้ครับ
เกมนี้เราแข่งพร้อมกันนะครับระหว่างคลองหาดกับตาพยานะครับแล้วก็ รอบรองสระแก้วพบกับเจ้าภาพเขาฉกรรจ์นะครับ
เจ้าภาพเขาฉกรรจ์ คือจริงๆ
ครับตาพยาบอกว่าลูกละ 1,000 ครับตาพยานะครับ
เอาลูก 2,000
ลูก 2,000 ครับตอนนี้ 2,000 นะครับนะครับ โอ้โหเอาละครับตาพยา
รวมแล้ว2,000
ใส่ลูก 2,000 ครับตาพยาครับโอ้โห
ถ้าชนะให้อีก
semi-final นะครับ ระหว่างเต็งหนึ่งนะครับตาพยาพบเต็งสามคลองหาด เต็งสี่เขาฉกรรจ์พบเต็งสองรอพรสระแก้ว
เต็งสอง
มาวันนี้ใครจะออกทางไหนพี่ประวิตรครับ
ก็ ดูแล้วทีมที่กองหน้าคมที่สุดยิงเยอะที่สุดน่าจะเป็นตาพยา
ใช่ครับผม คืนนี้อย่าลืมนะครับ
อาร์เซนอลแข่งกับอาร์เซนอลแข่งในบ้าน
ครับผม
เจอฟอเรสต์หรือเปล่า
ใช่ครับวันนี้มาชมเกมแล้วอากาศดีเหลือเกินครับวันนี้นะครับ
ทุกทีมเน้นเกมบุกหมดเพราะว่าจะโดนโต้กลับยิงหลายทีมหลายครั้งเพราะแต่ละทีมไม่มี
ใช่ครับ วันนี้
clean sheet เลย
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่มีตายามี clean sheet ได้
เส้นทางการชนะนี่นะสวยหรูที่สุดก็คงเป็น เจ้าภาพนะครับไม่มีแพ้เลยไม่แพ้ใครครับเสมอสองนะครับ
ไม่แพ้แต่เสมอโค้งสูงนี่ดิ
สุดยอดครับวันนี้
สุดยอดทีมที่ยอดคือโค้งสูงก็เสมอต่อเจ้าภาพได้
ไม่ธรรมดานะครับส่วนที่รองมาก็เป็นของเขา
ตามมา
ไอ้ของหาดครับที่
ของอาจยิงเยอะกัน
เยอะครับ
ของอาเป็นหนึ่งที่หนึ่งของสายหนึ่ง
ใช่ครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอล semi-final เนี่ยนะครับนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ปีที่แล้วนี่ตามยาทีมกับคลองหาดคู่นี้
ปีแล้วนะครับ
คู่ชิงชนะเลิศ
ไม่ใช่ครับ
ตอนรอที่เรา
รอบรองกับ
กับตาพยา
ตาพยา
จะดูว่าจะเป็นคู่เดิมหรือเปล่าตาพยาแข่งแล้ว
ตาพยาครับหมายเลข 9ครับเจ้ารอเจ้าอึ่งครับมา
คู่สนามสองกำลังจะ kick off นะครับสนามแรก kick off กันพร้อมเขาจะการนี้กันนี่
เจ้าจักรครับ อันนี้ก็เป็นนักน้องใหม่ล่าสุดครับให้กับไทยยกยาวมา ให้กับหมายเลข 49โอ้โหลูกนี้เกือบแล้วครับพอตาพยา
โดนโอ้โห
มาดูเกมของหาดของเขาจะการบ้างเจ้าภาพเขาบอกว่าพลาดจะพลาดได้เลยครับ
จิตใจกำลังรุ่งนะ
อีกท่านที่
อันนี้เด็กบ้านของพี่กุ้ง
ของอนุบาลโรงพระเซิงนะครับ
เด็กบ้านของพี่กุ้งนะ
ใช่ครับมาแล้วนี่ว่าแปดเจ้าวี ประตูของพ่อเขาจะกัน
ผมเพิ่งดูเลยว่า
มาดูเกมมาครับมาดูแล้วดูนี่มันว่าไงคุณลงโอ้โหของหายครับเจอไปแล้ว
เกมนี้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชุดที่เราเคยได้เป็น รองแชมป์ระดับประเทศระดับกระทรวงอยู่
ใช่ครับ ใช่กระทรวงครับปีนี้กระทรวงก็เริ่มแข่งขันแล้วนะครับแต่
แต่ปีนี้กลับมาแข่งขันใหม่โดยที่แบบมีเวลาน้อยเพราะฉะนั้นจังหวัดสระแก้วเราได้จัดรู้สึกจะได้รับผิดชอบวอลเลย์บอลหญิง
มีไปไหนครับ
ฟุตบอลไม่ได้ไป มีใครสมัครฟุตบอลไหมครับวันเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเมื่อวานเขาให้ไปสมัครฟุตบอล
มาดูเกมของหายครับชา กาก้าให้กับโอซีดีโอซีดีเบิ้ลมาให้กับเจ้าจักรเจ้าไปเจ้าจักรเจ้าจักรโอ้โห
รอรอ
เคลียร์ทิ้งโดย หมายเลข7รอให้กับมิตรพอมิตรกาก้ากาก้าสับซ้ายสับขวา
โอ้ยเจนี่
รถมาไงไฟจู โอ้โห ไม่มีอะไรครับ
ยังสูสีทั้งสองสนามว่ายังไม่มีจังหวะที่ยิง
มาให้กับ วัชระ ให้กับ
ชูธง
ชูธง เล่นก็การเล่นสไตล์การเล่นของคอไผ่แต่เคาะไปเคาะมาครับดึงเก
ของขาดนี่ก็รุ่นเก่าทั้งหมดครับของขาดแทบจะมีรุ่นเด็กเลย
ม ตอนนี้เกมทั้งสองทีมก็เล่นแล้วก็ระวังตัวครับ แพ้กันไม่เกินง่ายไม่เกิน2 ลูกครับ
เราไปแล้ว มีตัดได้บอลเกือบได้ยิงนะ
อากาศดีๆนะครับไปชมเกมนะครับ
สายันคือโอ้
ถนอมไม่ถนอมเดี๋ยวกันเรื่องไปแล้วพอพี่เองเจ้า
นมนะนม
โอมนุ่มมาให้กับพอพี่เลยพอพี่ไปโอ้โห
ผม ไม่แบกไม่ได้ครับ
ติดชนะให้กับดุย
วิทยา
วิทยา
วางให้
ให้กับ
กะลิ
เล็กก็แค่นั้นให้กับอีซักเลยมา ความเก๋าของเขาจะกันนี่ เล่นละเอียดคนนี้ละเอียดเขาบอกว่าละเอียดจริงๆนะครับเขากัน ลงเชียร์ทิ้งไปให้กับต้องเป็นคนไป ติดของหางติดเจ้านุ่มตาพยาเล่นมาให้กับเจ้าถุยให้กับ อุ้มธีรทรให้มา26อะไรเจ้าอุ้มไปแล้วอุ้มธีรทรแทงมา ติดของหาไปวัชระนุ่มว่าไงครับไม่มีอะไรให้กับชูธง ตอนนี้เกม ตอนนี้ รอสาแก้วว่าไงครับยัง ไม่รู้จะให้ใครครับเจ้าเล็ก เล็กก็แค่นั้นนะครับ คู่ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับมีคู่หนึ่งนะครับคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับระหว่างสทจสระแก้วนะครับพบกับคลองสมบูรณ์นะครับนะคู่นี้ต้องลองนะครับนะครับเขาเรียกว่าหนีบวยครับหนีบวยครับ หนีบวยนิดนึงครับมาสนามหนึ่งนะครับตาพยาพบกับคลองหาด
ก็ในช่วง ลูกเกมวันนี้ก็อยู่ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับ ตาพญานี่ก็คือยังเล่นแบบรัดกุมอยู่นะครับ เล่น ไม่ประมาทนะครับนี่คือศักดิ์ศรีแชมป์หลายสมัยของคลองหาดนะครับ
วันนี้เรียกว่าถ้าได้พลังหนุ่มนี่ผมยกให้ตาพยา
ใช่ครับ
ถ้าความเก่านี่ต้อง
คลองหาด
นะครับเอาในส่วนของสนามสองว่าไงครับถ้าเป็นรพสระแก้วกับเขาชะกัน
ก็ ด้วยรพลเนี่ยขุมกำลังค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีเรียกว่าครบทุกตำแหน่งนะครับแต่ด้วย เขาฉกรรจ์เนี่ยความเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ
ใช่ครับผมครับ
ทั้งสภาพอากาศแล้วก็กองเชียร์
กองเชียร์
ก็คือเหมือนรายการใหญ่ๆทั่วไปครับทีมเจ้าภาพนี่จะมีพลังเรียกว่าผู้เล่น
ดีเหลือเกินนะครับนะครับไม่แพ้ใครเลยครับรอบแรกนะครับนะครับ
และที่สำคัญเขาฉกรรจ์พากรรมการไปทานก๋วยเตี๋ยวทุกคืน
อ๋อใช่ครับโอ
อันนี้
้
คือกลุ่ม
เอาแล้วครับหนึ่งเอาแล้วไปทางที่มาโอ้ยใช่ครับโอ้ยเจ็บจริงหรือเปล่าครับแม่ลูกสาวครับโอ้ยมาไปมาดูด้วยมา โอ้โห หมายเลข10ครับ
หมายเลข10 ครับ
เจ้าหนุ่มครับแม่เจ็บจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับทำหน้าทำทางครับโอ้
โอ้โห
action ครับ
โอ้โหแกทำสเต็ปเหมือนมาร์คคูคูเยย่าของเชลซีนะครับโอ้โห
โอ้โห มายาครับมายา มาดูเกมที่ตาพิยาให้กับนพดลเคลียร์ที่มาให้กับเจ้า วัชระ ว่าไงแม่วัชระนี้คอเกมไปมาสบายๆครับหมายเลข7เจ้า แม่ติดเจ้าธงให้กับ ตาพยาเชื่อมไปแม่ โอ้โหบอลยังเรียกว่ายังไม่กล้าลุยบุกเต็มตัวนะครับเพราะกลัวนะกลัวโต้ครับ
ใช่ครับทั้งสองฝ่ายยังวางเกมแบบรัดกุมอยู่นะครับ ยังไม่เปิดเกมบุกแบบเต็มรูปแบบนะครับ วัชระนะครับครอบครองบอลนะครับดึงไปดึงมา ส่งไปเอาครับ ตาพยานี่ผมว่าน่าจะเล่นแผนรอ โดยความเร็วของนักเตะนะครับแล้วก็ความสดนะครับหมายเลข10
เจ้าหนุ่มครับแม่เจ็บจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับทำหน้าทำทางครับ โอ้ action ครับ
โอ้โหแกทำสเต็ปเหมือน มาร์ค
โอ้โห บอลเก็บบอลนะครับ
อันนี้คือโค้ชทางเขาฉกรรจ์เนี่ยสั่งผู้เล่นสำรองเนี่ยมาวอร์มกดดันแล้วนะครับ
ได้ข่าวว่าเกมที่แล้วกาก้าไม่ลงนี่เกมดีครับ
โอ
เกม้ดีนะครับชนะของชนะตาพยามา 2-0 นะครับกาก้าไม่ลง
เห็นว่าจะสั่งฟอร์มเทพเลยวันนี้
ใช่ครับไปแล้วดูแผนครับแล้วที่ลงยังเลยกัน
ยังครับ
ยังไม่เห็นครับต้องเล่นตัว เอาแล้วไปแล้วหมอพี่พรช่วยโอ้ย้
โอ
แม่ หมายเลข7ครับพอพิษ ไปแล้วครับเล็กก็แค่นั้นเล็กแทงมาติดถนอมมา ไปแล้วดูแผนครับแล้วที่ลงยังเลยกัน
ยัง
ยังไม่เห็นครับต้องเรียกตัว เอาแล้วไปแล้วหมอพี่พรช่วย ออกไปนะครับใครได้ครับอาจารย์บอกว่า ตาพญา นะครับลูกละ 2,000 นะครับพอบอกนะครับลูกละ 2,000 นะครับ มาดูโอ้โหอยู่ที่ตรงไหนอีกแล้วครับมาดูเกมเขาชนะครับ โอ้โหเจ็บครับเจ้าหนุ่มครับ แม่วันนี้เจ้าหนุ่มนี่ทุ่มเทเหลือเกินนะครับล้มแล้วล้มอีกครับล้มแล้วล้มอีก แม่ ไปเรียน acting มาครับเรียน acting มา
มาครับพอบินครับผิวขึ้นมาแล้วโอ้โหโดนสกัดครับเอานะ ด้วยหน่วยครับโอ้โหผิวมาเหมือนกันครับ
หน่วย มาแล้วไปแล้ว ใครครับใครสกัดอะ ดอกบุ้งครับแม่ ปุ้งกุ้งกิ้งครับฉายาเขานะครับลูกสองเมียสี่ครับกิ๊กสี่มาอีกแล้วลุยไปแล้วมาแล้วครับชูธงชูธงเลยชูธงโอ้โห แม่เขาจะการเกมขึ้นไปครับ โอ้โห พี่นายครับครับ ตามยาครับแม่จอครับจอมอนิเตอร์เราผิดพลาดครับ
สัญญาณภาพหายอ้าวโอ้โหทางฝั่งเขาการนะครับโอ้ เอาโอ้โหครับโอ้นี่ครับ
สัญญาณภาพเราขาดหายนะครับตรงนี้ มาดูเกมกันต่อครับรอสาวแก้วให้กับเล็กก็แค่นั้น เล็กว่าไงเล็กคืนมาให้กับ
ธีรศิลป์แห่งรพลครับ
ธีรศิลป์ให้กับธีรดลธีรดลแล้วธีรดลโอ้โหไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วลูกนี้เลยว่ายังไงครับหนึ่งขึ้นมาเปิดหนึ่งต่อหนึ่งลูกนี้ไว้รอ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 โอ้โห เขาจะการเกมขึ้นไปครับ โอ้โห พี่นายครับครับ ตามยาครับ แม่จอครับจอมอนิเตอร์เรา ผิดพลาด โอ้โห ครับธีรทรนะครับ ไปครับเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิง แม่เกมยัง
เอาไหมครับรพลครับ
อ้าว ตรงนี้มาไงครับอาจารย์
อาจารย์ บอ
เอาบอกว่า
กว่า
ไม่มีอะไรครับอ้าวเหลืองครับเหลืองแล้วครับ เอาไปว่าไงฝั่งนี้ว่าไง ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเข้าครับโอ้โห หนึ่งเหลืองไปแล้วครับเจ้าภาพครับเจ้าภาพน่าจะเป็นถนอมหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือใครเอ่ย
จะเป็นพี่โอเสรีครับ
โอเซดีครับโอเซดี เอาครับลูกนี้ลูกสูตรนะครับ ลูกนี้ลูกสูตรครับคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ครับวันนี้ กำแพงโอ้โห ตากล้องร่องวิ่งนะครับ ตรงนี้เราภาพขอจับมาที่ลูกฟรีคิกของรพสระแก้วก่อนนะครับ ตรงนี้เราดูกันว่าใครจะ เจ้าหนึ่งครับชนะไทย
แล้วก็เป็น เวทีกาของแห่งรอพลอ
ไม่มีอะไรครับทิ้งมาโดย เจ้าโอ๊ตนะครับตามภาษามือ ให้กับวัดใครเอ่ย ชูธงมา โอ้
เล่นตามแท็กติกครับวันนี้
ใช่ครับสังเกตผู้เล่นของเขาในการวอร์มนะครับจ่าศักดิ์นะครับ ช่วงนี้ระวังนะครับจ่าศักดิ์นี่จะเข้าข้างหลังตลอดนะครับ ข้างหลังนี่ระวังนะครับน้องแกนจ่าศักดิ์นี่นะครับ ของชอบเลยนะครับ อ้าวลูกนี้ว่าโอ้โหไม่มีอะไรครับ แหมเป็นให้ทุกอย่างแล้วครับเจ้าถุยนี่เจ้าถุยให้กับเจ้าอุ้มธีรทรธีรทรให้กับ นพดลนพดลแทงให้นพดลโยนยาวไม่มีอะไรครับโอ้โห เกมต้องกับวัชระวัชระให้กับเพื่อนมาอีกทีหนึ่งติดนพดลนพดลเคลียร์มาให้กับไม่มีอะไร โอ้ มาแล้วลูกนี้ครับรอ โอ้ย ขอเสียงหน่อยครับตะเบีย ของหา เขาจัดการ เงียบกิ๊บนะครับแม่ไปต่อครับดู ให้กับเจ้าอุ๋ยเจ้าอูอูอะไร อูธนาธรธนาธรแล้วไงธนาธรเบิ้ลมาตีกับการทางกาก้ากาก้าว่าไงครับกาก้าพาทัวร์กาก้าให้กับจักเจ้าจักไปเจ้าจักจักไปจักว่าไงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงว่าไงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงโอ้โห แม่ ลูกดีกาก้ากาก้า กาก้า กาก้าพาทัวร์กาก้าให้กับจักเจ้าจักไป เจ้าจักจักว่าไงจักว่าไงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงว่าไงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงโอ้โห แม่ ลูกดีครับไปส่งข้าวกล้วยครับโอ้โห พ่อแม่เลยนะครับเลี้ยงจริงๆ ครับเลี้ยงครับ รถโตโยต้าบอใบไม้บอใบไม้7303นะครับ ชาติไทยเอาลงมาสวยครับให้กับกาก้ากาก้าเบิ้ลมาให้กับเจ้ากุ้งกุ้งเบิ้ลมาให้กับมิกพอมิกพอมีเบิ้ลกาก้าแล้วกาก้าไปกาก้า แหมโอ้โหนี่ไปแล้วครับเอ้ยโอ้โหโอเวอร์ครับนี่ action ครับ acting ครับเรียนมาครับพี่หวาน
โอ้ ลูกนี้ยิงกันไปได้แล้วนะครับ
ใช่ครับแต่อ๋อพูดถึงมายา มาดูเกมครับฟรีคิกของตาพยาดูครับ ตาพยาเจ้า ฉุย ฉายครับ ฉุยว่าไงไม่เหลืออ้าวโอ้
โอ้โหครับ
โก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  สามเรียบรีไปกีปรีไป โอ้โห แม
โอ้โห่ ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ
พี่หวานแปลหน่อย
โอ้โหปั่นโค้งๆนะครับ
แม่
โอ้หลอกเล่นเสาแรกนะครับ โอ้โหลูกนี้นะครับเจ้าฉุยนะครับนี่ครับคืออาวุธเด็ดของตาพญาเลยนะครับ
โอ้โห เจ้าฉุยครับ แม่ เหลือเกินจริงๆครับแม่ตาพยาขอเสียงตาพยาหน่อยครับ โอ้โหไปแล้วครับ 1-0 นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเวลามีครับ มาชมเกมกันต่อให้กับ เจ้าหลุยครับเขา เล็กให้กับหมายเลข7ลูกนี้ว่าไงถ้าอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ส่งมาให้ครับ โอ้โหมาแล้วคือลุยว่าไงลุยส่งมาให้กับอุ้ยว่าไงอุ้ยมาเกียร์ที่มาให้กับ หมายเลข7เจ้าหนึ่งหนึ่งให้กับอังคารให้กับเจ้าเล็กเล็กว่าไงเล็กกำแพงนั้นให้กับหนึ่งชนะไปชนะไป ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ไม่มีอะไรเขาจากกัน โอ้โหเกมดูแล้วครับ
โอ้โหปั่นโค้งๆนะครับ โอ้หลอกเล่นเสาแรกนะครับ โอ้ลูกนี้นะครับ
ห้องหานให้กับวัชระนุ่มๆวัชระว่าไง
ใครนำเมื่อ
ฮะ
กี้ใครนำ
ตามยาให้อุ้ย
อ๋อตาพยานำ แต่เมื่อกี้เดินผ่านเกษมราชก็มีคนแซวว่าพี่ภาคเรือหรือภาคบอลครับ
ภาคเรือครับเรือ แม่ มาดูเกมกันต่อครับมาให้กับอังคารให้กับอุ้ยว่าไงอุ้ยเรียบร้อยเลยโอ้มิดโยนมายาวๆให้เจ้าจักรพักลงเลยไม่มีอะไรครับ มาดู พร้อมหาลูกได้ฟรีคิกครับ ฉลองขึ้นมาไม่มีอะไรครับ โอ้โหรับได้เมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ดูไม่มีอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ ไปครับไปอีกแล้วครับลูกนี้ว่าไงไอ้ ยิงแล้วว่าไงโอ้โห เกื ไปแล้วครับตาพญา อ้าว โอ้โห ดูไม่มีอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ อีกแล้วว่าไงว่าไงโอ้โห เกือบไปแล้วครับตาพญา อ้าว เอาแล้วครับเขาจะกัน5,000แล้ว โอ้โหรู้ละ5,000ครับเขาจะกัน อ้าวชนะ5,000ชนะ5,000ครับโอ้โห แม่ เดี๋ยวแบ่งกันครับ คนละที่สมอยขาดหนังแล้วครับเถียงกันแล้วครับ
โครงการคนละครึ่งนะครับตอนนี้ เอาละครับขอจะการดึงราคาอีกแล้วนะครับ
โอ้โหเอาแล้วครับตรงนี้เกมแต่มีอะไรก็ต้องทำนะครับมีอะไรก็ต้องทำแล้วส่งไปแล้วอ้าวส่งจ่าชาลงมาแล้วครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับโอ้โห ผมดูว่าครับอาจารย์ว่าครับ อาจารย์บอกว่าหมดเวลาหรือหมดเวลาครับแม่
โอ้